สวัสดีครับ ผมเป้นะครับจากมิตซูรีพับลิกนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูในส่วนของตัวกระบะไททัน4ประตูนะครับคันนี้นะครับจะเป็นออโต้เริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับก็เป็นตัวคุ้มนะครับขายดีสำหรับเกียร์ออโต้แล้วก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 0.59 นะครับดาวน์ 25% ของราคาตัวรถนะครับแล้วก็ผ่อน 48 งวด ได้ชุดแต่ง ไปด้วยนะครับที่แต่งที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับคือเราแถมให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์หรือว่าจ่ายเงินเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับตัว MY 23นะครับจุดเด่นๆเลยของไททันตัวนี้ก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับกระจกมองข้างดำด้านหน้านะครับเราใส่ตัวสกู๊ปหน้าเพิ่มพร้อมโลโก้ไททันสปอร์ตติดครอบตัว C นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มมาให้ด้วยเป็นสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นครอบไฟเลี้ยวไฟ daylight แบบ LED คอนเซปต์เน้นแบบสวยดุดันเลยครับเน้นเป็นดำทั้งคันสำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโป่งซุ้มล้อนะครับแม็กนะครับลายใบพัดขอบ 18 นิ้วเป็นยางมอนสเตอร์นะครับผม AT3 ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับผมใช้วิ่งบนถนนเรียบก็ได้ แล้วก็บนถนนขรุขระก็ได้ดอกยางค่อนข้างหนา แต่ว่าความพิเศษของยางตัวนี้ก็คือเสียงมันจะไม่ดังเหมือนยาง MT สำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้ลูกค้าออกแบบเองนะครับสติ๊กเกอร์นะครับสีดำตัดสีเทานะครับโลโก้มิตซูบิชิสีแดงพร้อมครอบฝาถังน้ำมันนะครับด้านหลังเลยนะครับจะมีในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะครับเป็นของ Outlander ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพอมี roll bar นะครับเราก็ติดราวหลังคามาให้ด้วยเลยคู่หนึ่งก็ดูสวยนะครับด้านท้ายครอบไฟเลี้ยวไปให้มีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวรถสวยๆนะครับแถมแบบจัดเต็มลูกค้าทุกท่านที่ได้ชมตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับใครที่กำลังจะหารถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับกระบะ4ประตูใช้ทำงานนะครับหรือว่าจะใช้งานในครอบครัวนะครับก็ตัวนี้เหมาะเลยลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ผมฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างเลยนะครับ 0811731947 เป้นะครับผมเป้นะครับผมซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเราอยากให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะครับผมสวัสดีครับ